ครับคาร์ไบรท์ โปรดักส์นะครับ รีวิวรถ ฮอนด้า Mobilio นะครับนี่นะครับ มาทำหุ้มเบาะแบบสวมนะครับผมรถสามตอน Mobilio โฉมนี้นะครับ โฉมนี้ตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า นะครับ จนณปัจจุบันที่เราทำคลิปอยู่นี่ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับทำหุ้มเบาะแบบสวมนี่รถสามตอนนะฮะมีตอน ตอนหน้าตอนกลางตอนหลังรุ่นนี้หัวหมอนติดกันนะครับนี่ หัวหมอนติดกันเป็นอย่างนี้นะครับนี่หัวหมอนติดกันเป็นอย่างนี้เลยใครใช้รุ่นนี้อยู่นะฮะก็ทำหุ้มเบาะแบบสวมนะครับสวมออกแล้วมาเป็นอย่างนี้เห็นไหมฮะ อันนี้สีดำด้ายแดงนะครับสวมทับนะครับเออเราใช้ด้ายไนล่อนตัวหนาหนังลามิเนตนี่ดูกันครับสวมทับไม่เสียเบาะเดิมวันหนึ่งไม่ใช้ถอดออกทุกอย่างก็คือยังเดิมนะครับรถเดิมไม่ว่าจะเป็นเบาะผ้าหรือเป็นเบาะหนังนะครับ สามารถสวมทับได้เลยนะครับสวมเพื่อรักษาเบาะเดิมนะครับ นี่สวมไปแล้วเป็นอย่างนี้นะครับด้านหลังก็ทำกระเป๋าสองข้างซ้ายขวา นี่ดูครับ นี่หัวหมอนติดกัน ข้างหลังทำกระเป๋าสองข้างนะครับอันนี้สีดำด้ายแดงหนังลามิเนตนะครับลามิเนต รวมทั้งหมดสามชั้นเราใช้หนังลามิเนตเนี่ยครับด้านหน้าสัมผัสนี่ทั้งหมดเลยนะครับทั้งตัวหน้าตัวหลังแล้วก็แถวที่สามนะครับเบาะก็สามารถที่จะพับได้หมดหนังลามิเนตคือยังไงอ้าวนี่อย่างนี้ครับนี่คือหนังเกรด A ของทางร้านเรานะครับเป็นเกรดพรีเมียมนะเกรดพรีเมียมคืออะไรคือหนาหนึ่งมิลนี่นี่นี่ดูนะฮะหนาหนึ่งมิลเต็มอ่าประกบฟองน้ำห้ามิลแล้วก็ลามิเนตด้วยผ้าทีคอร์ดลามิเนตคืออะไรคือประกบด้วยความร้อนแล้วรีดเข้าไปนะครับนี่รีดเข้าไปคืออย่างนี้เลยเกรดอย่างนี้เหนียวเหนียวทนทนนี่ผมเอาเล็บขูดให้ดูมันจะไม่ยุ่ยง่ายเพราะว่าอ่าหนังเป็นหนังตัวหนาแล้วก็ ลามิเนตคือการรีดด้วยความร้อนด้วยผ้าทีคอร์ดนี่นี่คือผ้าทีคอร์ดนะครับทั่วไปเขาจะใช้เป็นพวกผ้าสปันลด cost ต้นทุนแต่ของทางร้านเราไม่นะฮะเราทำอย่างนี้มา มากกว่า ยี่สิบ ปีนะฮะเราให้ท่านคุ้มค่าเงินมากที่สุดเลยนะครับเวลาเราใส่ไปในรถนี่นะฮะก็สามารถที่จะ พับใช้งานได้เหมือนปกติหมดทุกอย่างนี่ครับเห็นไหมครับนี่อย่างนี้นี่นะฮะก็คืออ่านะครับพับปรับได้เนี่ยแล้วก็ไปดูตอนที่สามนะครับตอนที่สามก็สามารถพับได้เหมือนกันนะครับไม่ใช่การปะนะครับการคุ้มบ่อแบบสวมที่เป็นแบบปะตั้งไม่ใช่นะครับนี่เห็นไหมครับนี่ใช้งานได้ปกติเหมือนอย่างเดิมนะครับปิดลงไปอย่างนี้นะครับนี่ก็ปิดลงไปนี่ นี่อย่างนี้ตัวโน้นก็เหมือนกันนะครับ ใส่หุ้มเบาะกับทางร้านนี่ไม่ใช่ว่า ส่วนอื่นก็ยังใช้งานได้ปกติทุกอย่างเป็นแบบงาน สวมแบบเต็มตัวนะครับก็เรียกว่าสวมแบบเต็มตัวนี่นะผมถ่ายให้ดูนะครับคันนี้มาพร้อมกับปูพื้นด้วยนะครับปูพื้นก็ มีมากมายหลายยี่ห้อแต่ของทางร้านเนี่ยเราทำเกรดเดียวกับตัวเบาะหนังตัวเดียวกันนะฮะตัวหนาสิบสามมิลนะครับชอบสีไหนมาที่ร้านนี่มาเลือกสีกันได้เลยนะครับใครใช้รุ่นนี้อยู่นะฮะรับรองคุ้มค่าเงินแน่นอนนะครับทีหนึ่งก็ทีเดียวจบนะครับไม่ต้องมาเสียเงินซ้ำซ้อนอยู่บางคนนะครับดูไม่ละเอียดนะครับก็ต้องมาเสียเงินซ้ำซ้อนซื้อแล้วซื้ออีกแต่ไม่ได้ดั่งใจไม่ตรงปกอย่างนี้แต่ของทางร้านเรานี่มาเลือกก่อนได้นะครับมาที่ร้านมาเลือกปุ๊บนะฮะ แล้วก็รอรับกันได้เลยนะฮะใช้เวลาผลิตประมาณ สามสี่ ชั่วโมงนะถ้าสั่งไว้ก่อนมาถึงก็ใส่แค่ชั่วโมงเดียวนะครับตัดเย็บกันอยู่ที่นี่แรงงานไทยแท้ๆนะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ นะครับหรือว่าทาง ไลน์ แอดมีแอดนำหน้านะครับ ซี เอ อาร์ เก้าเก้า มีแอดนำหน้านะครับ ซี เอ อาร์ เก้าเก้า นะครับอชอบสีไหนก็เลือกกันตามใจชอบเลยนะครับลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ซอยย่อยซอยเก้านะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ